หมอกแพนด้า มาเข้าป่ากัน ไปนำหน้าไป ขณะนี้กำลังเดินทางตามทางน้ำนะครับ เพื่อเขาไปหาหน่อไม้ บ่รู้ว่า สิได้หรือบ่ได้ แพนด้าแพนด้า หมอกเข้าไปยังหมอกออกมาออกมา เดินตามทางนั่งไปเรื่อยๆครับไปหาหน่อไม้ครับ นี่เด้ เจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว สอง เจอแล้ว นี่ครับสิ่งที่เราตามหา สิ่งที่เราตามหา ข้างล่างก็แตกโอ้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนครับ มีสองอันครับ มีสองนอ เอาแค่นอเดียวพอ แม่นบ่จึ๊บ นะครับ ได้แล้ว หนึ่งนอ เสร็จละ นอหนึ่งอยู่เสร็จนอมาเลย โอ้นอนี่อยู่ในครับสองนออยู่นี่อยู่ในครับ นี่ครับ เราจะสับเอานอนสองนอนนี่ เฮ้ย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  ไปเมืองเสียวหน่อไม้ นี่ครับนี่ครับ เอา เฮ้ยเฮ้ยออกมา <laughs> ตัวกวนตัวแสบครับ สับเอาครับ นี่ครับ หน่อไม้หน่อนางครับ หน่อใต้ดินครับ